ครับก็สวัสดีนะครับก็จะมารีวิวในส่วนของ เต็นท์นะครับของ Naturehike นะครับ Village นะครับ สิบสาม นะครับของตัวนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสภาพเต็นท์นะครับจากการแพ็คนะครับที่ทางร้านส่งมาก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าสภาพกล่องเนี่ยจะใหญ่มากนะครับก็ ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับสำหรับ Village สิบสาม ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ไปขออนุญาตทางอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับมาขอใช้พื้นที่นะครับ สำหรับการรีวิวนะครับเต็นท์ครั้งนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากนะครับก็อนุญาตนะครับให้เรา ใช้พื้นที่นะครับในการกางเต็นท์ครั้งนี้นะครับ ก็มาดูสภาพนะครับกล่องมีบุบนิดหน่อยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวลองดูด้านในนะครับจากการ ส่งของนะครับนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เต็นท์ Village สิบสามนะครับเป็นเต็นท์ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับก็หลายๆคนก็ กำลังจับจองกันอยู่นะครับก็อันนี้โชคดีนะครับผมติดต่อไปได้ เกือบยี่สิบกว่าร้านนะครับแล้วก็มีพี่นะครับในในกลุ่มนะครับแนะนำมานะครับก็ของร้านที่ให้มานะครับร้านนี้ก็มีของอยู่นะครับท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับว่า ร้านอยู่ที่ไหนนะครับผมสั่งสองวันนะครับ สองวันได้ของนะครับก็ เต็นท์จะอยู่ที่นี่นะครับก็ ถือว่าใหญ่มากนะครับ ครับ นี่ครับ Naturehike นะครับ Village สิบสาม นะครับ ที่หลายๆคนกำลังสนใจกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในนะครับสภาพด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ที่ Naturehike ให้มานะครับ ก็มีการแพ็คนะครับ สวยงามอยู่นะครับ นะครับแต่ว่าบางรีวิวแจ้งมานะครับบอกมาคือหลังจากการแพ็คแล้วเนี่ยเก็บค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่า สภาพของเต็นท์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับก็ตามนี้นะครับนะ ก็หลายอย่างนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเสาเต็นท์นะครับ สามเสานะครับอันนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นม่านนะครับ ม่านในการกางเต็นท์นะครับที่อยู่ด้านในนะครับกั้นห้องนะครับ ระหว่างห้องหนึ่งห้องสองนะครับ ตรงนี้นะครับ สภาพถือว่าได้สีก็โอเคนะครับ หลายๆคนก็ ชอบอยู่นะครับ สีนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น สมอนะครับสำหรับยึดเวลากางเต็นท์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวเต็นท์นะครับ ตัวเต็นท์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ก็ ทางถ้าเป็นสุภาพสตรีน่าจะยกลำบากอยู่นะครับ ต้องเป็นท่านผู้ชายนะครับ สุภาพบุรุษน่าจะยกได้สบาย อันนี้มีเชือกนะครับ อันนะอันนี้จะน่าจะเป็นตัวไฟชีตตัวคุมเต็นท์นะครับ ก็จะมีเชือกติดมานะครับ ครับ